นายสรุปแล้วหมอที่ฉันเห็นเมื่อกี้อ่ะ เขาเป็นผีจริงๆใช่ปะ
ใช่
ไม่จริงอ่ะ
จริงๆแล้วนะ ในโลกของเราอ่ะ มีอะไรอีกหลายอย่างนะที่อาศัยอยู่กับเราอ่ะ แต่เราแค่มองมันไม่เห็น ฉันเป็นคนไม่ใช่ผี
ก็แค่เช็คให้แน่ใจอะ โอ๊ยแล้วทำไมจะต้องมองเห็นผีด้วยอะ
น่าจะเป็นพรสวรรค์มั้ง
พรสวรรค์อะไรของนายนั่นมันคำสาปชัดๆ
ไม่เอาอะฉันไม่อยากเห็นผีฉันกลัว
ฉันเข้าใจนะ ฉันก็เคยกลัวเหมือนเธอนี่แหละ
เออว่าแต่ เมื่อกี้ที่นายสู้กับผีอ่ะ มันเหมือนฉันเคยเห็นภาพนั้นมาก่อน
ใช่ เธอเคยเห็นภาพนั้นจริงๆ
หรือว่า ฉันกับนาย เรารู้จักกันจริงๆ
เราไม่ใช่แค่รู้จักกัน แต่เราเป็นแฟนกัน ฉัน กลับก่อนนะ
นายอย่าเพิ่งไปได้ไหมอะ นายอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ นายอยู่เป็นเพื่อนฉันก่อน ฉันกลัว
อืม ได้สิ